สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เราอ่านเจอข้อความที่น่าสนใจ อ่านเจอเนื้อหาที่ชอบ เจอข้อมูลที่ต้องการใช้ในการทำรายงาน ทำการอ้างอิง หรือกำลังเก็บข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยว หรือเจอพร็อมในการสร้างภาพด้วย AI ที่อยากเอามาทดสอบ เอามาเรียนรู้ จากในแอปต่างๆบน iPhone เช่น Facebook ในเว็บเพจ ใน Twitter X หรือแอปต่างๆ แล้วต้องการ Copy ข้อความเหล่านั้นมาเก็บไว้ในแอปโน้ตเพื่อใช้ดูใช้อ้างอิงในภายหลัง ขั้นตอนปกติที่ต้องทำกันนั่นคือ การแตะแล้วลากเพื่อเลือกข้อความที่ต้องการ Copy จากนั้นแตะคัดลอกเพื่อ Copy ข้อความเหล่านั้นไปเก็บไว้ในคลิปบอร์ด แล้วสลับไปที่แอปโน้ตสร้างโน้ตใหม่ หรือเปิดโน้ตเดิมที่ต้องการวางข้อความเพิ่มเข้ามา เมื่อเปิดโน้ตขึ้นมาแล้วก็ต้องแตะบนหน้าจอเพื่อเปิดเมนู แล้วเลือกคำสั่งวาง เพื่อวางข้อความที่เรา Copy ไว้ในคลิปบอร์ดเข้ามาในแอปโน้ตนั่นเองครับ โดยทุกครั้งที่ต้องการ Copy ข้อความจากแอปใดๆไปแอปโน้ตก็ต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้ทุกครั้ง แต่จะดีกว่าไหม ถ้าขั้นตอนการวางข้อความในแอปโน้ตนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม Action บน iPhone แค่ครั้งเดียว หรือแตะบนไอคอนคำสั่งลัดแค่ครั้งเดียว หรือตั้งค่าให้ใช้งานแตะด้านหลังของ iPhone เพื่อให้นำข้อความที่เรา Copy ไว้นั้นนำไปวางไว้ในแอปโน้ตให้กับเราโดยอัตโนมัติ จะวางในโน้ตใหม่ หรือเพิ่มในโน้ตเดิมที่มีอยู่ ก็สามารถทำได้ในพริบตา ง่ายและสะดวกสุดๆ แถมทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัด หรือแอป Shortcut แอปนี้จะมาพร้อมกับ iPhone เลยนะครับ ถ้าเผลอลบแอปนี้ไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา ตรวจให้แน่ใจว่าได้แตะเลือกหัวข้อคำสั่งลัดด้านล่าง จากนั้นแตะเครื่องหมายบวกด้านบน แตะเพิ่มการทำงาน แล้วแตะในช่องค้นหาด้านบน ให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า Clipboard ในผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง แตะเลือกรับคลิปบอร์ด คำสั่งแรกที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ เราจะไปเพิ่มคำสั่งที่ 2 กันครับ ให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านล่าง ในครั้งนี้ให้พิมพ์ค้นหาด้วยคำว่าสร้างโน้ต ในผลลัพธ์ที่แสดงขึ้นมาด้านล่าง แตะสร้างโน้ต คำสั่งสร้างโน้ตด้วยจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้โน้ตใหม่จะถูกสร้างขึ้นจากคลิปบอร์ด โดยด้านหลังจะมีคำสั่งในโฟลเดอร์ เพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะสร้างโน้ตใหม่ แล้วเก็บโน้ตที่สร้างขึ้นนั้นในโฟลเดอร์อะไร ถ้าเพื่อนๆไม่ระบุว่าจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์อะไร โน้ตใหม่ที่สร้างขึ้นจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์โน้ตตามค่าเริ่มต้นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เก็บโน้ตที่สร้างขึ้น แยกไปไว้ในโฟลเดอร์ใด ๆ เพื่อให้เลือกดูได้ง่ายๆ แยกประเภทได้ง่าย ๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ด้วยการแตะเลือกโฟลเดอร์ รายการโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นในแอปโน้ตจะแสดงขึ้นมาให้เลือก ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่เพื่อจะใช้งาน ต้องไปสร้างเพิ่มจากแอปโน้ตโดยตรงนะครับ ซึ่งขั้นตอนการสร้างทำได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เพื่อนๆออกจากแอปคำสั่งลัดชั่วคราวกลับไปที่หน้าจอ Home เปิดแอปโน้ตขึ้นมา จากนั้นแตะไอคอนรูปโฟลเดอร์ด้านล่าง แล้วตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Clipboard จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เราจะได้โฟลเดอร์ใหม่แล้วครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่แอปคำสั่งลัด เมื่อแตะคำสั่งโฟลเดอร์จะเห็นว่าตอนนี้เรามีโฟลเดอร์ใหม่ที่สร้างขึ้นให้เลือกแล้วครับ เมื่อแตะเลือกชื่อโฟลเดอร์ที่เลือกจะแสดงขึ้นมาให้ทราบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตั้งชื่อคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้น ด้วยการแตะบนชื่อข้างบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเปลี่ยนชื่อ แล้วตั้งชื่อใหม่ได้ตามต้องการเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Save Clipboard นะครับ จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เราจะได้คำสั่งลัดใหม่ชื่อ Save Clipboard พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างการใช้งาน เราไปตั้งค่าการทำงานของปุ่ม Action บน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ขึ้นไป เพื่อให้กดค้างไว้ เพื่อเปิดสั่งงานคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้นได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยการกลับไปที่หน้าจอ Home จากนั้นแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่รายการปุ่ม Action แล้วแตะเลือก ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะบนหน้าจอแล้วปัดไปที่คำสั่งลัด แล้วแตะเลือกคำสั่งลัดในบรรทัดด้านล่าง รายการคำสั่งลัดจะแสดงขึ้นมา ในหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน ให้เลือก Save Clipboard ที่เราสร้างขึ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ ด้วยการเปิดแอปใดๆ จากนั้นไฮไลท์เลือกข้อความที่เราต้องการ Copy ไปเก็บไว้ในแอป Note ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคัดลอก จากนั้นกดปุ่ม Action ค้างไว้ ในการเปิดใช้งานคำสั่งลัดในครั้งแรก ข้อความถามยืนยันจะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอ จากนี้ไปกรอบข้อความนี้จะไม่แสดงขึ้นมาอีกแล้วครับ เมื่อการทำงานของ Action สำเร็จ แอป Note จะเปิดการทำงานขึ้นมา พร้อมสร้างโน้ตใหม่โดยอัตโนมัติ และวางข้อความที่เราคัดลอกไว้ให้เรียบร้อย ง่ายๆแบบนี้เลยครับ สะดวกสุดๆ โดยโน้ตนี้จะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Clipboard ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ จากนี้ไปอยาก Copy เนื้อหาข้อความอะไรไปสร้างโน้ตใหม่ ก็สามารถทำได้ง่ายสุดๆ ด้วยการกดปุ่ม Action เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการเปิดแอปโน้ตสร้างโน้ตใหม่ แตะบนหน้าจอเพื่อวางข้อความ ให้ยุ่งยากและเสียเวลาอีกต่อไป และถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้ทุกครั้งที่เรากดปุ่ม Action เพื่อสั่งงาน แอปโน้ตเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่ต้องการให้ทำงานอยู่เบื้องหลัง สร้างโน้ตจากคลิปบอร์ดโดยอัตโนมัติ ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการย้อนกลับไปที่แอปคำสั่งลัด แตะค้างไว้บนคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้น ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแก้ไข ในหน้าจอแสดงรายการคำสั่งลัด ให้เพื่อนๆแตะเครื่องหมายลูกศรทางด้านขวาของคำสั่งสร้างโน้ตด้วย สวิตช์เปิดเมื่อสั่งทำงานจะแสดงขึ้นมา ให้แตะปิดสวิตช์แล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปทุกครั้งที่เรา Copy เนื้อหาข้อความใดๆ แล้วกดปุ่ม Action ค้างไว้คำสั่งลัดจะทำงานเบื้องหลังในการสร้างโน้ตใหม่ ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเลือก โดยไม่เปิดแอปโน้ตขึ้นมาแล้วครับ แต่จะแสดงสถานะให้ทราบใน Dynamic Island แทน เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ ด้วยการเปิดแอปใดๆขึ้นมา แตะแล้วลากเพื่อเลือกข้อความ จากนั้นแตะคำสั่งคัดลอก แล้วกดปุ่ม Action ค้างไว้เพื่อเปิดการทำงานของคำสั่งลัด กรอบข้อความถามยืนยันจะแสดงขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเรามีการปรับแต่งการทำงานของคำสั่งลัดนั่นเองครับ ให้เพื่อนๆแตะอนุญาตเสมอ ในภายหลังถ้าไม่มีการแก้ไขการทำงานของคำสั่งลัด กรอบข้อความถามยืนยันนี้จะไม่แสดงขึ้นมาอีก เมื่อคำสั่งลัดทำงาน สถานะการทำงานจะแสดงขึ้นมาใน Dynamic Island ให้ทราบ โดยไม่มีการเปิดการทำงานของแอปโน้ตขึ้นมาแล้วครับ และเมื่อเราลองเปิดแอปโน้ตจะเห็นว่าข้อความที่เรา Copy มาถูกสร้างเป็นโน้ตใหม่ให้กับเราเรียบร้อย และเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเลือกโดยอัตโนมัติ สะดวกต่อการใช้งานสุดๆเลยครับ ให้เรา Copy ข้อความได้ง่ายๆ รวดเร็ว และไม่ต้องเปิดหน้าจอของแอปโน้ตขึ้นมาอีก ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆก็สามารถ Copy ข้อความใดๆ ไปสร้างโน้ตใหม่เก็บไว้ในแอปโน้ตได้ง่ายๆ รวดเร็ว ด้วยการกดปุ่ม Action ได้แล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นก่อนหน้าที่ไม่มีปุ่ม Action ก็สามารถใช้วิธีสร้างไอคอนของคำสั่งลัดเอาไว้ในหน้าจอ Home เพื่อแตะสั่งงานได้ครับ หรือตั้งค่าการเคาะด้านหลังของ iPhone 2 ครั้ง เพื่อเปิดการทำงานของคำสั่งลัดก็ได้ เลือกใช้ประยุกต์ใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะความสามารถของคำสั่งลัด ยังเพิ่มความยืดหยุ่นและทางเลือกในการใช้งานได้อีก โดยในกรณีที่เพื่อนๆไม่ต้องการสร้างโน้ตใหม่จากข้อความที่เรา Copy ทุกครั้ง แต่ต้องการให้วางข้อความเพิ่มเข้าไปในโน้ตเดิมที่มีอยู่ เพิ่มต่อท้ายเข้าไปเรื่อยๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยขั้นตอนการสร้างคำสั่งลัดจะคล้ายๆกับขั้นตอนก่อนหน้า ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นครับ โดยในขั้นตอนแรกเราจะเพิ่มคำสั่งลัดรับคลิปบอร์ดเหมือนเดิม จากนั้นให้แตะในช่องค้นหาด้านล่าง ก่อนหน้านี้เราพิมพ์สร้างโน้ต แต่ตอนนี้ให้พิมพ์คำว่าผนวกกับโน้ต จากนั้นแตะผนวกกับโน้ตในผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง ในหน้าจอแสดงรายการคำสั่งที่แสดงขึ้นมา ให้แตะคำสั่งโน้ต รายการโน้ตต่างๆในแอปโน้ตจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเลือกโน้ตที่ต้องการเพิ่มข้อความเข้าไปได้เลยครับ แล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นตั้งค่าปุ่ม Action ให้เปิดคำสั่งลัดเหมือนขั้นตอนก่อนหน้านี้ หลังจากนี้ทุกครั้งที่เรา Copy ข้อความใดๆ แล้วกดปุ่ม Action ค้างไว้ ข้อความที่ Copy จะถูกนำไปวางต่อท้ายโน้ตที่เราเลือกโดยอัตโนมัติทันทีง่ายๆเลยครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆทำเองได้ เพื่อนๆก็สามารถ Copy ข้อความที่พบจากแอปต่างๆ ทั้งข้อความที่เป็นประโยชน์ พร้อมในการสร้าง AI ข้อมูลการท่องเที่ยว ข้อมูลการอ้างอิง ข้อมูลการทำรายงานต่างๆ นำไปวางในแอปโน้ตด้วยการสร้างโน้ตใหม่ หรือเพิ่มเข้าไปยังในโน้ตที่มีอยู่เดิมได้แล้วครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปใช้งานกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ